อะไรเนี่ยใส่อะไร ฮะ ไปเลย กางเกงมันยาวกว่าขาลูกเหรอลูก ฮะ ไปหาพ่อไป เกงขาดหมดแล้วไป ดูสิขากางเกงอ่ะ เฮ้ยมันยาวกว่าขา Buddy อ่ะ ไปให้พ่อพับให้ไป ไปพ่อพับขาให้หน่อย โอ้ยตายแล้วลูกฉัน ไข่ก็ยานตอนเนี้ยเอา เฮ้ย
จิโกขาบาน
จิโก้เหรอ จิโก้เหรอดูขาหลังนี่แหละ โอ้ เฮ้ย จิโก้ดิเราอ่ะ โอเคโอเค ไปบอกพ่อไปพ่อพับขาให้หน่อยแย่แล้ว พ่อครับ